สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้จะเป็นเลขพิเศษครับ สำหรับคนที่อยู่จังหวัดอุบลที่ เลขสองตัวล่างเขา เขาจะไม่เอาเลข สองตัวล่างตรงกลางแบบนี้ครับ เพราะว่าทางอุบลนั้นเขาจะเล่นสี่สองแบบนี้ เลขข้างหน้าสี่สอง สองเก้า ห้าแปดอย่างนี้ พอดี เอฟ ซี ทางอุบลบอกว่าไม่ถูกเพราะว่า เลขของเขา ถ้าเลขสองตัวล่างจะเป็นเลขข้างหน้าสองตัวแบบนี้ครับ คลิปนี้ผมก็จะนำสูตรนี้มาฝากท่านครับ สำหรับ เอฟ ซี ทางอุบลครับ ให้ท่านดูก่อนครับ ผมจะเริ่มจากงวดนี้ครับที่ออกห้าแปดหกศูนย์สี่ห้านี่ครับ สำหรับตัวเลข ที่ผมตั้งโจทย์ไว้แล้ว ตัวเลขก็มาจากเลขที่เราที่เขาออกมาเนี่ยครับ ผมจะเริ่มจาก คำนวณจากงวดนี้ แล้วมาได้งวดนี้ที่ออกหกศูนย์สี่ห้า ที่มันออกห้าแปดหกศูนย์สี่ห้าคืองวดนี้ คำนวณงวดนี้เราจะมาได้งวดนี้ผมจะเอาเลขสามตัวตรงกลาง บวกกันก่อนครับให้ท่านดูไว้นะ คนทางอุบล ท่านคำนวณแบบนี้ก็ได้ครับ แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า เอาห้าครับ ตั้งห้าก่อนแล้วก็เอาเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดจะได้ห้าหนึ่ง และฝั่งนี้ห้าบวกแปดได้สิบสาม ก็จะเอาห้าหนึ่งห้าสาม นี่ครับ เอาห้าหนึ่งห้าสามตั้งแบบนี้แล้วก็ บวก เป็นคู่ลงมาห้าหนึ่งได้หก ห้าสามได้แปด หกบวกแปดได้สิบสี่เอาเลขสี่ครับ มาตั้งตรงนี้ สี่นับเพิ่มไปสองก็เป็นหก หกนับเพิ่มมาหนึ่งจะเป็นเจ็ด เจ็ดนับเพิ่มไปสามแต้มก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มมาหนึ่งแต้มก็จะได้หนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มไปสองแต้มก็จะเป็นสาม จะได้หกตัวแบบนี้ ในทีนี้ท่านก็เอาเลขตรงนี้ครับบวกกันลงมา อีกแถวหนึ่งสี่บวกหกได้ศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด หนึ่งบวกสามได้สี่ เลข สามตัวตรงนี้ครับ จะมีหลักหน่วยสองตัวล่างอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยครับ อันนี้ได้อะไรครับได้แปด ได้แปด สองตัวล่างทางอุบลเขาออกแบบนี้ คือสองตัวหน้า ออกห้าแปดในทีนี้ ให้ท่านเอาเลขแถวเนี่ยครับบวกรวมกันอีกทีหนึ่ง ศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แล้วก็หนึ่งบวกแปดจะได้เก้าได้เลขสี่ตัว เอาเลขสี่ตัวมาดูตรงนี้ครับ ว่าหลักหน่วยสองตัวล่าง ที่เป็นเลขหน้าสองตัวเนี่ย มีเลขไหนชนกันตัวนั้นจะอยู่หลักหน่วยครับ ฉะนั้นหนึ่งเจ็ดแปดเก้า ชนที่เลขแปด ชนเลขที่เลขแปดครับ หลักหน่วยคือเลขแปด แล้วทีนี้ผมจะเอาสูตร ดึงสูตรลาวพัฒนาร้อยมาลัยครับสูตรหนึ่งสูตรนี้ มาจับคู่ให้ท่าน เลขที่เริ่มจากที่มันออกศูนย์สี่ห้าก็คือ งวดแรกงวดนี้ เลขหกตัวนะครับ บวกกันเป็นคู่คู่ลงมา ตรงนี้ก็จะได้แปดห้าสองเนี่ยครับ ผมดึงแปดห้าสองมา แล้วมาจับคู่กับเลขแปดตัวเดียวเพราะมันชนที่เลขแปดคือหลักหน่วยฝั่งนี้จะเป็นหลักสิบ จะได้สามชุด จะได้แปดแปดห้าแปดสองแปดเลขเข้าไปที่ห้าแปดสองตัวล่าง งวดที่สองก็สองเก้าอยู่ข้างล่าง นี่ครับ เราจะดึงตรงนี้มาชนกันก่อน ถ้าเลขตัวไหนชนกัน ถ้าชนตัวเดียวก็คือได้หลักหน่วยตัวเดียว อันนี้ก็ได้หลัก หน่วยตัวเดียวที่ชนกันก็คือเลขสองตรงนี้มีสี่ออกสี่สอง ตรงนี้มีสองก็ออกสองเก้าก็จะได้สามชุดแบบนี้ เลขสองตัวหน้า มาดูงวดที่ออก ที่ผ่านมาเนี่ยครับ คืองวดนี้ ที่ออกหก สี่หนึ่ง เก้าหกแปดหนึ่ง เห็นไหมครับเลขหนึ่งมาแล้วเพราะว่าเลข สองตัวหน้าทางทางนี้เขาเขาเล่นสองตัวตัวล่างก็คือสี่หนึ่ง นี่เลขหนึ่งมา คือหลักหน่วยมาแล้วตัวหนึ่ง ก็ที่ตั้งโจทย์ไว้ก็คือตัวเนี้ยครับ เอาสี่หนึ่งบวกกันก่อนจะได้ห้า แล้วก็เอาตัวนี้บวกกันก็จะได้สามได้หก ห้าสามแล้วก็ห้าหก นี่ครับเอามาตั้งแบบนี้ แล้วก็บวกกันเป็นคู่ๆลงมาจะได้แปดหนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่งก็เป็นเก้า เอาเลขเก้ามาตั้งตรงนี้ครับ เก้านับเพิ่มไปสองก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มมาอีกหนึ่งก็จะเป็นสอง นี่ครับเก้าหนึ่งสอง นับเพิ่มไปสามจะเป็นห้า ห้านับเพิ่มมาหนึ่งจะเป็นหก หกนับเพิ่มมาอีกสองก็จะเป็นแปด นี่ครับเก้าหนึ่ง สอง ห้า หกแปด ตรงนี้บวกกันลงมาจะได้ศูนย์ เจ็ด สี่ ท่านดูสูตรตรงนี้ไว้ครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านได้ ได้ศูนย์เจ็ดสี่แล้ว ก็เอาเจ็ดศูนย์บวกเจ็ดตรงนี้ครับก็จะได้เจ็ดตรงนี้ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า มาดูครับ ว่างวดที่ที่มันออก สี่หนึ่งเก้าหกแปดหนึ่งที่ผ่านมานะครับวันพุธ เลขชนกันที่หนึ่ง มีหนึ่งมีเก้า นี่ครับ มีหนึ่ง มีเก้า มีแปดที่มันชนกัน มันชนกันสามตัวแต่ทีนี้ เลขมันมักจะมาสองตัวข้างๆแบบนี้ ดังนั้นก็จะมีหนึ่งกับเก้า เราได้ตรงนี้เสร็จ ผมก็จะมาดึงสูตรเนี่ยครับ ลาวพัฒนาสูตรหนึ่ง งวดที่ผ่านมาที่ออกเก้าหกแปดหนึ่งที่คนถูกเก้าหกกันไปสองตัวล่างของทั่วไปครับ แต่ว่าคนอุบลนี่เขาจะออก แปดหนึ่ง จะออกสี่หนึ่งข้างหน้า มาดูสูตรนี้ครับ ก็ ผมจะดึงตรงนี้มา สี่บวกหกได้ศูนย์อันนี้ก็ได้ศูนย์ได้เจ็ดได้สี่ ได้ศูนย์ ได้เจ็ด ได้สี่ ฉะนั้นมันชนที่เลขหนึ่งกับตรงนี้ครับ ชนหนึ่งกับเก้า แต่ถ้าเรากันแปดไว้ก็ดีเหมือนกันเพราะงวดนี้ ชนสองตัว ก็จะจับคู่ได้ก็จะมี ตรงนี้ครับ เริ่มจากศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แล้วก็สี่หนึ่ง เพราะว่ามันชนกันสอง สองตัวคือ หนึ่งกับเก้า ฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งก็คือเลขเก้าก็จะได้ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แล้วก็สี่เก้า แล้วเลขที่ออกวันพุธที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ เลขออกสี่หนึ่งเก้าหกแปดหนึ่ง สี่หนึ่งเก้า หก แปดหนึ่ง ก็ได้ตรงๆนะครับเพราะว่าไม่ต้องไปกลับ สองตัวล่างคือเลขสองตัวหน้าก็คือตรงเนี้ยครับ จะได้สี่หนึ่ง ถ้ามาจะมาตรงๆครับจะไม่มีตัวกลับ ก็เล่นล่างอย่างเดียวก็คือล่างก็คือสองตัวหน้า สูตรนี้ สูตรนี้สำหรับ เลขฝั่งอุบลอย่างเดียวครับ ถ้าฝั่งจังหวัดไหน เล่นแบบนี้ก็เอาไป เป็นแนวทางได้ครับ อันนี้จะเป็นงวดใหม่ครับ งวดวันศุกร์มาดูครับ ก็จะเริ่มจากเก้าหกนะครับจะได้ห้า ห้าก็จะเป็นห้าเก้าเพราะว่าแปดบวกหนึ่งจะได้เก้าจะได้ห้าเก้าแล้วก็ห้าห้า นี่ครับห้าเก้าห้าห้า บวกกันลงมาครับห้าเก้าได้สี่ห้าห้าได้ศูนย์ สี่ศูนย์ก็ได้สี่ถ้าได้สี่ก็จะเหมือนงวดแรกนะครับ ถ้าลงท้ายด้วยเลขสี่ก็จะมาเอาสี่มาตั้งแบบนี้ เราก็จะเอาสี่มาตั้ง สี่แล้วก็นับเพิ่มไปสองครับก็จะเป็นหก หกนับเพิ่มมาหนึ่งก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดนับเพิ่มไปสามจะเป็นศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มมาหนึ่งแต้มก็จะได้หนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มไปสองก็จะเป็นสาม ก็เหมือนไอเนี่ยครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ ศูนย์ เจ็ด สี่เหมือนเดิมครับ เหมือนกับงวดแรกที่เราคำนวณได้ จะได้ศูนย์ เจ็ด สี่ ทีนี้ก็เอาศูนย์บวกเจ็ดตรงนี้ครับก็จะได้เจ็ด บวกกันลงมาแบบนี้ครับ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดได้หนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปด หนึ่งบวกแปดก็ได้เก้าบวกกันไปแบบนี้ครับจะได้เลขสี่ตัว งวดนี้มันไม่ชนครับ เจ็ดหนึ่งแปด เลขไม่ชนครับงวดนี้ ถ้าเลขไม่ชน ฉะนั้นเราก็เล่นเล่นตัวนี้ครับ เพราะมีเลขอยู่สองตัวก็คือมีศูนย์กับสี่ เพราะว่างวดงวดนี้มันไม่มันไม่ชนกัน พอไม่ชนเดี๋ยวเรามาดูสูตร ลาวพัฒนา ที่เราดึงออกมา งวดนี้ผมก็คำนวณได้ ศูนย์เจ็ดสี่เหมือนเดิมครับ ได้ศูนย์เจ็ดสี่ ฉะนั้น เราก็จะได้อยู่หกชุดเพราะว่าเราจะมันมีเลขอยู่สองตัวก็คือสี่ศูนย์สี่เท่ากับว่าได้ศูนย์กับสี่ มาจับคู่เลยครับเพราะว่ามันไม่ชน ไม่เป็นไรครับแต่ที่แน่ๆไอ้สองตัวนี่มันมาหลักหน่วย เลขหน้าแบบนี้ทุกงวดครับ แต่ถ้าสูตรนี้ไม่ชนกันไม่เป็นไร เพราะหนึ่งกับศูนย์มันเป็นตัวตัวตายตัวแทนกันได้ครับหนึ่งกับศูนย์นี่ ก็จะเริ่มจาก ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ สี่ศูนย์ แล้วก็สี่สี่นี่ครับ อันนี้เป็นงวดแรกครับที่ผมคำนวณดูครับว่างวดนี้ เพราะนี้ทำย้อนหลังแล้วมันมา ตรงนี้จะเป็นหลักสิบเลยครับ ฝั่งนี้จะเป็นหลักหน่วย สำหรับเลขหน้าแบบนี้ ตรงนี้ก็เข้าไปที่สี่หนึ่งเนี่ยครับเลขข้างหน้า เดี๋ยวเรามาลุ้นงวดนี้ครับ สำหรับฝั่งที่เล่นเลขหน้าสองตัวแบบนี้ครับ ว่างวดนี้มันจะมาเหมือนกับที่เราคำนวณไว้ไหมแต่ผมว่าเลขสวยครับ เพราะลาวพัฒนานี่เลขข้างหน้ามักจะมาเลขเบิ้ลบ่อยครับนี่ผมจะให้ดู เจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์สองสอง นี่ครับ บางครั้งก็สี่หนึ่งสี่สองแบบนี้เนี่ย เลขจะเป็นห้าแปดห้าแปดเลขซ้ำๆสี่หนึ่งสี่หนึ่งก็มาแล้ว เห็นไหมครับ ไม่แน่เหมือนกันครับเลขศูนย์ศูนย์สี่สี่ อาจจะมาข้างหน้าก็ได้สำหรับสองตัวล่าง ก็คลิปนี้ก็เอาสูตรนี้ครับมาฝาก เป็นเลขสองตัวล่างแต่เป็นเลขข้างหน้าแบบนี้ครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาครับถ้า พี่น้องทางอุบลครับ เอาเป็นเป็นไปเป็นแนวทางครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ด ทับสองทับ หกแปด เดี๋ยวมันลุ้นกันครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ